นั่น
ความแล้ว
ใส่น้ำไว้
น้ำบ่ได้เต็มถังดอกนี่
ใส่น้ำไว้ให้กินนี่บ่ได้เพราะ5 นาที
เอาแล้วเอาแล้ว สวัสดีค่ะอยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ วันนี้เราได้มาเล่นกับน้องแก้วตานะคะ เราเอาแม่ต่ายมาหาพ่อดอยนะคะเพื่อที่จะมาเอาน้องให้กับปีใหม่อีกนะคะ โน่นค่ะพ่อดอยกับแม่ต่าย อันนี้เราเอามาใส่เป็นครั้งที่สองนะคะหลังจากที่แม่ต่ายหายป่วย เอาขึ้นเร็วๆๆไปจะกินวิตามินซีเด้อ ทั้งปีทั้งปี เอาขึ้นก่อนขึ้นก่อน
สวัสดีสวัสดีก่อน
สวัสดีจ้าแต่สวัสดีจ้าเป็นแล้วนะ ให้จ้าก่อนเร็ว
อาจ้าจ้าสวัสดีจ้า
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน อาจ้าสวยๆก่อน ใส่ใส่จ้าใส่ ใส่สวัสดีจ้าก่อน จ้าก่อนพุ่นแม่สวัสดีแทนแล้ว <laughs> ย่า โอ้ โอ้ดูดเอาเมื่อเทียเดียวเลย
จ้าจ้าสิจ้าจ้า
พูด
โน่
พูดเด้อ
ไปจากหนึ่ง
ก็ยังขอสั้นให้อยู่ดีมีแห้งเพิ่นนะว่า
ฮะ ไปบ่
ตอนนี้เราผูกไว้ให้อยู่ด้วยกันก่อนนะคะ ให้เขาชินกันก่อน ให้เขาหยอกกันเล่นน้ำกันโคเคียกันก่อนค่ะ ตอนนี้พ่อดอยหากินอ้อยอยู่ค่ะกินอ้อย เพื่อกระตุ้น ยืนพิงกันหลับบ่เนี่ย แม่ตายบอกเอาเกาเถิด รอนานแล้ว เอาแล้วแล้วแล้ว
แน่แน่แน่
กวนแม่แล้ว เอาแล้ว ได้น้ำแล้วบัดนี้
หาเรื่องความทางได้นี่
<laughs> อุ้ย
นั่น
ความแล้ว
ใส่น้ำไว้
น้ำบ่ได้เต็มถังดอกนี่
ใส่น้ำไว้ให้กินนี่บ่ได้เพราะ5 นาที
เอาแล้วเอาแล้ว ถ้าแม่นว่าถังหลวมเข้าไปนั่นนี่วาย
บ่แม่นว่ามันสิได้น้ำกินเลย
เออ ตึม
ว่าสิอาบให้สะอาดแน่ก็บ่ได้
บอด รุ่นนี้บ่ต้องสะอาด <laughs> ฮึดฮึดฮึด
อาบก็บ่ได้
ขั้นที่บัดนี้พวน ที่เอาเชือกพันพันเสาคือให้น้องเขาถูนะคะเวลาเขาคัน ขัดขี้ไคล หูจุดอีกหูหมองอยู่อีก โอ้ยแล้ว หนาวบ่แก้วตา บ่หนาวบ่
จะได้ความโซ
ความทั้งหมดแล้วน้ำบ่ได้เต็มจักเทื่อดอกนี่ในถังนี่พูนพูน <laughs> บ่ธรรมดา
น้ำเลย
<laughs>
เอาไว้ใกล้กับบ่ฮอด
เอาไว้ใกล้กับความที่หมด
ทั้งตีนทั้งง่วงเนาะ
กำลังซนเลย ไปแล้วไปแล้ว ได้น้ำแล้วค่ะได้น้ำแล้วล่าเริงเลย อู้ เออละ เฮ้ยเฮ้ย สงสัยตรงนี้จะเป็น ที่สำคัญนะคะนี่ตรงเล่นเขานี่เป็นหลุมมัดคือกันกับพี่ปีเลย พูดแล้ว อาบน้ำแล้วก็ไปทาแป้งเจ้าของพูดตัวพวน เอาแล้วพูดอ่ะ ไอ้ชี ที่ของเขานะคะตรงนี้ เอาเต็มที่เลยฮึด โอ้เสียงรถมาแล้วจะเป็นยังไง ไหนไหน มาดูกัน โอ้ไม่ได้สนใจรถหรอกค่ะเล่นอย่างเดียว หุยหุยหุย หนูกำลังสนุกเลยแม่โอ้โห ล่าเริงล่าเริง พูดโอ้กิ่งสายกิ่งกว่า เอาซะเต็มแป้งเต็มตัวเลยพูด เอ้ย หึหึ หึ วิ เอา มาจุดเดิม <laughs> เตรียมข้างกระทะได้เลยมาแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พอถึงเพชรบ่นี้เพชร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 น่ะ
แลนมากเป็นตะหยาน <laughs> แลนมาหยอกคน
น่ะมันคิดจะได้ได้นิ่งเด้อ
หน้าเหมือนน้องดาวเลยนะคะ เฮ็ดทานี่เฮงคือกันเฮง ก็ได้เหมือนพี่ดาวเลย
จ้าจ้าจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ้า จ้าเร็วจ้า ให้แม่กินเด้อให้แม่กินเด้อมาจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อว่าหวัดดีหวัดดีแต่เสียงพ่อ
<laughs> ฟังแต่เสียงพ่อผู้เดียวเนาะ
เสียงพ่อหวัดดีใด จำแต่เสียงคนเดียวอ่ะ
เขาหูเด้
ฮะ
ก้นฝึกเนาะก็ว่า
สวัสดีเลย แขกมาได้สิให้ได้เขาแบบนี้
ต้องอัดเสียงต้องอัดเสียงลุงไว้ ยามแขกมากก็เปิดเสียงลุงขึ้น แม่น คือกันกับพี่อรไทยแหละ อัดเสียงพ่อไว้ <laughs> ยามแขกมากก็ เปิดเสียงพ่อเลย
บ่จ้าเลยแม่สั่งก็บ่จ้า
เอาลองเบิ่งเอาพ่อสั่งแล้วเอาหวัดดีวะ เหนื่อย <laughs>
เอาสวัสดีแล้วสวัสดีแก้วสวัสดี
โอ้ เขาหวัดดีจังสันติโอ้ โอ้หวัดดีแม่
แต่ตาอยากหัวคือกัน
<laughs> อุ้มบุญตะกี้กับหวัดดีจังสีคือกันจ้ะอุ้มบุญ
บ่อันเสียงพ่อกับว่า
ว่าด่ะเสียงก็ท่านออก <laughs> เนาะ
เสียงเอาบ่สวัสดีเลย
ฟังแต่พอเฮ้ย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  มาแล้วมาแล้ว ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว เออ หนูจะไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อากาศดีวันนี้ กินวิตามินซีค่ะ
สวัสดีจ้าก่อนเร็วสวัสดีเร็วลูกสวัสดีสวัสดีแก้วแก้ว
บำรุงร่างกายเอาหวัดดีสวยๆเร็วๆเร็วๆมาเร็วพี่น้อง
แก้ว แก้วสวัสดีนะลูกสวัสดีแก้วสวัสดีสวัสดีจ้าเร็ว สวัสดี เนี่ยบอกมองเลยนะเหยียบเชือกเลยนะ
ฮึบ
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีลูกสวัสดี สวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีกันเร็ว เร็วเร็วสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อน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 
เฮ็ดแต่พ่อได้กินเนาะ
มาเต้นจะได้เนาะอุตส่าห์เฮ็ดจน
เก่งแล้วเก่งแล้ว วิตามินซีกับปุกนี่แก้วตาผู้เดียวเลยแม่นบ่นี่ลุง
กินมือสุโตครับ
เต เอาอันบ่ได้วิตามินไอ้ซีหมู่ขวด
ใหญ่ๆนะ
แม่น
บ่ได้เอาตัวนี้เลย
โอ้ ไปแล้วไปแล้ว
มันใหญ่ๆกินหลายบ่ได้แม่นตีกำมันหลาย
สนใจไหมลูกบอลมาแล้ว ลุกลุก โอ้ โอ้
บ่ได้เอาเสือกออกนะ
บ่เป็นหยัง
มันได้ขอ
พูดอ่ะ หูจะเก็บบอลอีก
ไม่ขึ้น
เป็นอิสระแล้ว พุ่นแม่เล่นบอลแล้ว
โยนสูงก่อนโยนสูงสูง
เอาชุ ดบัตร
สูงเอา
1 2โอ้ <laughs> นักชุดบัตรตัวนี้ แกตาเดชุดเป็นบอ เฮ้ย เดินวนคอกแล้ว ส่วน แม่ต่ายกับพ่อดอยก็ พ่อดอยยังกินหญ้าอยู่นะคะยังไม่คึก เอาลูกบอลเร็วๆเตะโอ้ หูจะเคลียร์เขามาหาขาอีก เก่งแท้พูดอ่ะ โอ้สงสัยสิชุดบาดเป็นคือแม่แล้วนี่เก่งแล้วนี่ ไปเตะแข่งกันกับพี่ดาวเด้อ เฮ้ยเฮ้ย โอ้เตะหนีเลยขาหลัง <laughs> ว่าให้แม่เอาเลยเตะหนีเลย แสบคัก งับ อร่อยไหมคะ อุ้ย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  เร็วขนาด ถามว่าอร่อยไหมล่ะพ่อนาแลนใจเฮาเพิ่นอยากกินอีกติเนาะ เพิ่น ตามไปเอาลูกบอลแล้ว อุ้ย โอ้ พ่อน่ะ หูจักเล่นอีกนะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแม่ติชุดอีกแล้วหนึ่งสอง
ชุดมาชุด ชุดลูกชุด
ฮึบ โอ้
ลองวาง
ข้อออกได้ตัวนี้ เป็นปอนข้อออกมาได้
เอาหัวออกได้บ่ มุมถ่ายรูปมุมถ่ายรูป
อ๋อมุมนี้คือมุมถ่ายรูปโอ้
ไปเล่นที่ดินใส่ยันแก้วตาหายหมดเลยแม่ต้อยเอาน้ำมาล้างป้ายให้แล้วเด้อนี่
ไปหายเบิดเลย
ป้ายแก้วตาหายหมดเลย
น้องแก้วตาพี่นพรัตน์ ปวดคอกินอย่างเดียว อุ้ยขอเหลียวไงเพื่อนนะเพื่อนนะมือหน่อยเพื่อนนะ
เคาะใหม่
ขอหูจะเคาะอีก บอลไปอยู่น้ำแม่แล้วบอลน้ำเลย เอ้า หนึ่งสอง โอ้ขันบอลนับกับบอลโยนตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย น้องมิ่งเขาสิใหญ่ท่านล่ะเด้ กินได้หลาย
มิงเขาเป็นผู้ชายเลย
แม่นค่ะเป็นตัวผู้เขาก็ใหญ่เร็ว
พอแล้วลูก
แต่ว่าขอกเพิ่นนั่นตามต่ำเป็นตาออกได้ เพิ่นบ่กันขึ้นอีก ค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องพังปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็แม่แม่ FC ทุกท่านแฟนคลับทุกคนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ พระเอกกับนางเอก